10 ประโยชน์การนอนไม่ดึกสุขภาพดีแบบไม่น่าเชื่อ การนะครับที่เรานอน ตั้งแต่ 4 ทุ่มและก็ไม่เกิน 5 ทุ่มครับมันจะส่งผลให้สุขภาพดีแบบไม่น่าเชื่อนะครับใครนะครับที่นอนดึกนะครับลองหันมานอนตั้งแต่ประมาณสัก 4 ทุ่มครับก็จะทำให้สุขภาพดีรวมถึง หน้าเด็กลงอีกด้วยนะครับ 1. สมองสร้างเคมีสุขครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันนะ สมองครับเป็นหัวเรือใหญ่ในการแจกงานให้แก่อวัยวะต่างๆแม้แต่เวลานอนครับก็ยังมอบรางวัลให้แก่ร่างกายครับทั้งเคมีนินทาครับ หรือว่าเมลาโทนินครับเคมีสุขก็คือซีโรโทนินครับแล้วก็ฮอร์โมนเพศครับแถมยังมีเคมีบำรุงร่างกายของเราอีกช่วยควบคุมระบบ ในตัวเราให้ทำงานอย่างดีครับ 2. สร้างเคมีหนุ่มสาวครับ ปกติแล้วครับเคมีหนุ่มสาวที่เรียกว่าโกรทฮอร์โมนครับจะค่อยๆลดลงตามวัยครับรวมทั้งการนอนดึกการทำให้โกรทฮอร์โมนนะครับน้อยลงไปด้วยแต่ถ้าเกิดเรานอนเร็วสักราว 4 ทุ่มแล้วก็ไม่เกิน 5 ทุ่มครับสมองจะช่วยผลิตโกรทฮอร์โมนครับ ธรรมชาติให้สรุปว่ายิ่งเราหลับไวหลับสนิทครับเพราะว่าโกรทฮอร์โมนครับจะหลั่งในช่วงเวลา เที่ยงคืนยันถึง ตีหนึ่งครึ่ง ครับรวมเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับซึ่งจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับความจำดีครับเมื่อนอน ไม่ดึกครับตาครับจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกาครับผมระบุว่าคนที่นอนหลับได้ในช่วง 4 ทุ่มครับปรากฏ ผลการวิจัยครับผมพบว่าครับมีผลต่อความจำได้ดีมากครับลดอุบัติเหตุลงได้มากขึ้นครับเพราะว่าเวลาที่เรานอนครับสมองจะมีกลไกช่วยจัดระเบียบคล้ายกับการแยกอีเมลขยะออกไปแต่ถ้าเราอดนอนครับเราจะรู้สึกมึนงงลืมง่ายหรือไม่ก็ ทำให้เราฟุ้งซ่านครับหรือว่าอาจจะเผลอเลอได้ง่ายๆครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายๆครับ 4. ควบคุมความดันครับให้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ การนอนหลับเร็วครับจะช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติทั้งหลายครับหรือว่ากลไกครับในร่างกายของเราทำ เป็นเหมือนฟันเฟืองขนาดจิ๋วๆที่ทำงานซับซ้อนอยู่ในร่างกายของเราช่วยควบคุมหัวใจและก็ความดันต่างๆของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหลังจากที่เราตื่นนอนในตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกคน 5. ร่างกายได้ซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอครับ คนนะครับก็เปรียบเหมือนรถยนต์ครับทำงานมาหนักก็ต้องหยุดพักบ้างนะครับซึ่งการนอนครับก็เหมือนกับการที่ เราเข้าอู่ซ่อมรถครับช่วยซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอครับช่วยให้สมองได้พักผ่อนกล้ามเนื้อได้คลายตัวรวมถึงครับหัวใจของเราสงบความดันลดลงครับโดยเฉพาะถ้าเราหลับในช่วง เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งได้นะครับ 6. ลดความเสี่ยงโรคอ้วนได้ครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเรานอนเร็วครับจะทำให้เราไม่หิวกลางดึกครับ แล้วก็ไม่ทานอะไรจุบจิบในเวลากลางคืนครับเพราะว่ามันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราอ้วนได้ครับผม 7. มีความสุขง่ายมากขึ้นครับยิ่งครับเราอดนอนมากเท่าไหร่ครับสมองของเราก็ยิ่งมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆอย่าง มากครับเพราะว่าทำให้เรานะครับขาดสมาธิความจำก็ไม่ดีครับ อาจจะส่งผลกระทบ ให้เกิดอาการหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วก็ทำนะครับให้เราไม่มีความสุขถ้าเรานะครับนอนเร็วขึ้นครับเราก็จะได้นอนอย่างเต็มอิ่มร่างกายและสมองต่างๆก็ได้พักผ่อนความจำดีมีสมาธิ 8. ล้างสารพิษในร่างกาย เวลาที่เรานอนครับเป็นช่วงเวลาที่อวัยวะต่างๆ ตับไตลำไส้ครับ ซึ่งครับเป็นอวัยวะที่ช่วยล้างพิษได้ดีขึ้นครับลองสังเกตดูครับถ้าใครชอบอดนอนหรือนอนดึกครับนอกจากหน้าตาดู หมองคล้ำนะครับยังมีปัญหาท้องผูกอีกด้วยครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของพิษมาจากการนอนดึกเพราะฉะนั้นครับถ้าใครนะครับไม่อยากจะ มีริ้วรอยหรือว่าหน้าดูหมองคล้ำต่างๆครับแก้ไขครับให้แล้วครับนอนเร็วๆขึ้นครับเพราะว่ามันจะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายหลังจากที่เราตื่นนอนครับเพื่อนๆทุกคน 9. สร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย ร่างกายครับก็เปรียบเหมือนรถยนต์ครับที่ทำงานเกินเวลาครับก็จะทำให้ครับอะไรต่างๆอาจจะเสียได้ครับผมการนะครับที่เราไม่ยอมพักผ่อนหรือว่า นอนไม่เต็มอิ่มครับก็ทำให้ร่างกายของเราเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย 10. ช่วยป้องกันให้เราแก่ช้าลงครับ ใครไม่อยากแก่นะครับรีบครับเข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่มนะครับแล้วก็ไม่ควรเกิน 5 ทุ่มเพราะว่าการนอนครับมันจะช่วยครับทำให้เรานะครับ มีผิวพรรณที่ดีรวมถึงนะครับทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยนะครับดังนั้นครับจึงแนะนำครับให้นอนเร็วจะดีที่สุดครับปิดมือถือปิดโทรทัศน์แล้วก็รีบเข้านอนจะดีที่สุดครับเพื่อนๆ
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน